บัดนี้วันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบ ที่ข้าพเจ้านางจุไรรัตน์ พิบูลเวช ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสสุนันตุสักขโมคทังสักเคกเมจารุเปคิริสิขะระตะเตจันตาริเควิมาเนทีเปละเทจักคาเมตารุวานาคหะเนเคหวตุมหิเคเตภุมมาจายันตุเทวาชราธาระวิสะเมยักขะคันทัพพนาคา ติฏฐันตาสันติเกยังมุนิวราวจานังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมพทันตาธัมมัสสวนากาโรอายัมพทันตา สอง บทบูชาพระรัตนตรัยอิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ สามบทกราบพระรัตนตรัยอรังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมสันติ ธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสี่บทสวดนมัสการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตรสรณคมนาปาฐะพุทธังสรณังกัจจามิธัมมังสรณังกัจจามิสังฆังสรณังกัจจามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจจามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจจามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจจามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจจามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจจามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภควะอรังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ เก้าธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินยุหิติเก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสมิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตตปุริสปุกระเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนยทักขิเนยอัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ สิบ บทรัตนสูตร Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya devā ca rato ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātebhi asampakampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusappamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti yanti idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci catūhapāyehi ca vippamutto cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācāyuda cetasā vā abhabbo so tassa paṭicchadāya อภพตาทิฏฐปทัสสะอุตตาอิทัมปิสังเครัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวานาปะคุมเพยถาภุสิตะเคคิมหานามาเส ปะทะมัสมิงคิมเหตถูปะมังธัมมาวรังอะเทสยินิพพานาคามิงปารามังหิตายะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจวเจนะสุ วัตถิโหตุ วโรวรัญญูวรโทวราหาโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายะติเกภาวิสมิงเตขีนาพิชาอวิรุธิฉันทานิพันติทีลายาถาธรรมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจวเจนะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมากตานิภูมานิวายานะนิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนามัสสามะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมากตานิภูมานิวายานิวะอันตริเค ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนามัสสามะสุวัติโหตุยานิทาภูตานิสมากตานิภูมานิวายานิวะอันตริเคตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนามัสสามะสุวัติโหตุสิบเอ็ดอาตานาติยปริตบทย่อสัพพะโลกวินิมุตโตสัพพสันตาปะวชิโตสัพพะเวระมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพลัง สิบสอง บทอาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาเสสิสัตถิงภิกขุสหัสเสนตัตตะโคภควาภิกขุอามันเตสีสัพพังภิกขเวอาทิตยากันกินจะภิกขเวสัพพังอาทิตังจักขุงภิกขเวอาทิตัง รูปาอาทิตตาจักขุวิญญาณังอาทิตังจักขุสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยะอุปจติเวทายตังสุขังวะทุกขังวะ ทุกขมาสุขังวะตัมปีอาทิตังเกยะเกนะอาทิตังอาทิตังลากกินะโทสกินะโมหกินะอาทิตังชาติยะชรมาระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานาเสหิอุปายเสหิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตังสัทธาอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังโสตสัมปัจจยะอุปจติเวทายตังสุขังวะทุกขังวะ ทุกขมาสุขังวะตัมปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังลากกินะโทสกินะโมหกินะอาทิตังชาติยะชรมาระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิ โทมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวัฏามิคานังอาทิตังคันธาอาทิตาคานาวิญญาณังอาทิตัง คานาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปีทังคานาสัมผัสสะปัจจยะอุปจติเวทายตังสุขังวะทุกขังวะทุกขมาสุขังวะตัม ปีอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังลากกินะโทสกินะโมหกินะอาทิตังชาติยะชรามาเรเนราโสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโหนะมานาเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติ วัฏามิ ชิวหาอาทิตตาลสาอาทิตตาชิวหายวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโสอาทิตโตชิว ยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยาอุปชติเวทายิตังสุขังวา ทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตัง อาทิตตังลักขกีนาโทสกีนาโมหกีนาอาทิตตังชาติยชรมาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมานะเสหิอุปายเสหิอาทิตันติวาทามิกายโยอาทิตโตโผฏฐัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยาอุปจติเวทายิตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังลากกีนาโทสกีนาโมหกีนาอาทิตตังชาติยาจารามาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมานะเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวาทิ วาทามิมโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยาอุปจติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวา ตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกีนาโทสกีนาโมหกีนาอาทิตังชาติยชรามาราเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมะ นะเสหิอุปายาเสหิอาทิตันติวาทิทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวะโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสะปัจจยะอุปจติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติโรตัสมิงปีนิพินทติสัทเทสุปีนิพินทติโสตวิญญาเนปินิพินทติโสตสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสะปัจจยะอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติกานาสมิงปีนิพินทติคันเทสุปีนิพินทติคานาวิญญาเนปินิพินทติคานาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังคานาสัมผัสสะปัจจยะอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติชิวหายปินิพินทติ ลาเสสุปีนิพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสะปัจจยะอุปชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ กายสมิงปีนิพินทติโพธาเพสุปีนิพินท ติกายวิญญาเนปินิพินทติกายสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสะปัจจยะอุปจติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติมานัสมิงปีนิพินทติธัมเมสุปีนิพินทติมโนวิญญาเนปินิพินทติมโนสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสะปัจจยะอุปจติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทติ นิพิทังวิราชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวิวุสิตังพรหมจริยังกตังการานิยังนาปรังอิทธตายาติปชานานิติติอิทมะโวจะภควาอัตตมานาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปะนะ เวยากรณัสมิงพัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายะ อาสะเวหิ จิตตานิ วิมุจจิงสูติ สิบสาม บทอนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาพาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตตะโคภควาปัญจวัคคีเย คีเยภิกขุอมันเตสิอมันมาเตสีรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจหิทังภิกขเวอนัตตาอภาวิสสนยิทังรูปังอาพาทายสังวัตเตยาระเพทจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติยัสสมาจักโขภิกขเว รูปังอนัตตาตัสมารูปังอาภา อาปาอาพาทายาสังวัตติ นาจารพติเรรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสนายิทังเวทนาอาพาทายสังวัตเตยะระเพทจาเวทนา เวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติยสมาจักโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสสมาเวทนาอาพาทายสังวัตตินาจารพติเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสานายิทังสัญญาอาพาทายสังวัตยาระเพทจาสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติยสมาจักโขภิกขเวสัญญาอนัตตา ตัสมาสัญญาอาพาทายสังวัตตินาจาราปติสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสิติ สังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาอาภาวิสังสุนายิทังสังขาราอาพาทายสังวัตเตยุงละเพทจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหตุเอวังเมสังขารามาเฮสุนติยสมาจักโขภิกขเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาพาทายสังวัตตันตินาจาราปติ สังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหติตุเอวังเมสังขารามาอหิสุนติวิญญาณังอนัตตวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภาวิสานายิทังวิญญาณังอาพาทายสังวัตเตยระเพทะ จะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติยสมาจักโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายสังวัตตินาจาราปติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสิติ ตังกินมัญญาถภิกขเวรูปังนิจจาวาอนิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาทุ ตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปาริณามะธัมมังกัลลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหมัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาถภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปาริณามะธัมมังกัลลังนุตัง สะมะนุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหามัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาถาภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมะ นุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหามัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาถาภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมะนุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหามัสสมิเอโสอัตตาติโนเหตังพันเตตังกินมัญญาถาภิกขเววิญญาณังนิจจังวาอนิจจัง วาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามะธัมมังกัลลังนุตังสมะนุปัสสิตุงเอตังมามาเอโสหามัสสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาติหาภิกขเวยังกินจิรูปังอ ติตานาคตปัจจุปันนานังอัจฉตังวาพหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมามาเนโสหามัสสมินา เมโสอัตตาติเอวาเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพัง ยากาจิเวทนาอาติตานาคตปัจจุปนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินาวาปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพเพเวทนาเนตังมามาเนโสหามัสสมินาเมโสอัตตาติเอวาเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพัง ยากินจิสัญญาอติตานาคต ตปัจจุปนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิติปณิตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตมะมาเนโสหมัสสมินาเมโสอัตตาติเอวาเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายทัตถพัง เยเกจิสังขาราอติตานาคต ปัจจุปันนาอัจฉตาวาพหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินาวาปณิตังปณิตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพพะเฮสังขาราเนตังมามาเนโสหามาสามีนาเมโสอัตตาติเอวาเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง ยังกินจิวิญญาณังอติตานาค ตปัจจุปันนานังอัจฉตังวามาหิทาวาพาหิทาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมามาเนโสหามาสามีนาเมโสอัตตาติเอวาเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญายทัตถพัง เอวังปัสสิงภิกขเวสุตาวาอริยสาวโกรูปัสสมิงปินิพินทติเวทนายปินิพินทติสัญญายปินิพินทติสังขาเรสุปินิพินทติวิญญาณสมิงปินิพินทติ นิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจจติ วิมุตตัสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีณาชาติวิวุสิตังพมจริยังกตังกะระนียานัง กะระณียังนาปารังอิทธตายาติปชานาติตาติติอิทธมะโวจะภควาอัตตมะนาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจปานะเวยากรณัสมิง ปัญญามาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายาอาสเวหิจิตตานิวิมุจจิงสูติ